เคยรู้สึกไหมคะ ว่าความฝันบางอย่างมันช่างห่างไกลเหลือเกิน เหมือนเรามองภาพสวยๆในฝัน แต่ไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะได้สัมผัสกับมันจริงๆ และบางครั้งการเดินทางไปต่างแดน ก็เป็นหนึ่งในความฝันที่หลายคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาเก็บเงินนานแสนนาน แต่ถ้าบอกว่ามีสาวคนหนึ่ง เธอได้ทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงขึ้นมา และมันเป็นประสบการณ์ที่เธอไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไงกันนะ เมื่อสิ่งที่เคยฝันไว้มาอยู่ตรงหน้าเราแล้ว คลิปนี้จะพาคุณไปสัมผัสกับช่วงเวลาที่หัวใจพองโตของนักท่องเที่ยวชาวอินโดนีเซียคนหนึ่ง ที่ได้มาเยือนดินแดนแห่งรอยยิ้มอย่างประเทศไทย และสิ่งที่เธอได้เห็น ได้สัมผัส มันไม่ใช่แค่การเที่ยวธรรมดา แต่มันคือการทำให้ความฝันที่เป็นจริง
Three, two, one.
ในช่วงนี้ประเทศไทยของเราได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอย่างอบอุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซีย ที่เดินทางมาเยือนบ้านเราเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือคุณ ดิตงานู สาวชาวอินโดนีเซียผู้หลงใหลในการเดินทาง เธอได้โพสต์วิดีโอสุดประทับใจลงบน TikTok ขณะที่เธอกำลังล่องเรือสำราญไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา สายน้ำแห่งชีวิตของกรุงเทพ ในวิดีโอเราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตระการตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอคอนสยาม แลนด์มาร์คสำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เปล่งประกายงดงามในยามค่ำคืน สิ่งที่ทำให้คลิปนี้พิเศษยิ่งขึ้น คือข้อความที่เธอแปะไว้บนวิดีโอว่า POV ความฝันที่ได้กินข้าวที่กรุงเทพเป็นจริงแล้วในที่สุด และแคปชั่นใต้โพสต์ที่เขียนว่า ฉันซาบซึ้งใจเสมอเมื่อมาที่นี่ ภาพที่เธอถ่ายทอดออกมาไม่ใช่แค่ภาพวิวสวยๆ แต่เป็นการบอกเล่าถึงความสุข ความประทับใจ และความรู้สึกเติมเต็มที่เธอได้รับจากการมาเยือนประเทศไทย เธอไม่ได้แค่มาเที่ยว แต่เธอกำลังใช้ชีวิตในความฝันที่เคยจินตนาการไว้ ความตื่นตาตื่นใจกับอาหารไทย บรรยากาศริมแม่น้ำที่โรแมนติก และแสงสีของเมืองหลวงทำให้การเดินทางครั้งนี้กลายเป็นความทรงจำอันล้ำค่าของเธอ เราสัมผัสได้ถึงความซาบซึ้งใจของเธอผ่านทุกภาพที่ถ่ายทอดออกมา ความสุขที่ได้เห็นกรุงเทพด้วยตาตัวเอง ได้สัมผัสกับวัฒนธรรม และได้ลิ้มลองอาหารที่เธอใฝ่ฝัน มันไม่ใช่แค่การเดินทางท่องเที่ยว แต่มันคือการเติมเต็มจิตใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ๆ ที่มีความฝันคล้ายกัน และเพื่อตอกย้ำถึงความประทับใจที่ประเทศไทยมีต่อใจชาวอินโดนีเซีย เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียที่มีต่อคลิปนี้กันบ้าง ในช่วงเปิดโลกคอมเมนต์ คุณเอ็นดังยุลิอันตรีได้กล่าวว่า วันเกิดเมื่อวานลูกพามาที่นี่เป็นของขวัญ คุณพุตรีได้กล่าวว่า จองยังไงหรอ บอกหน่อยนะ คุณอูมิโคลิฟะได้กล่าวว่า ฉันไม่ต้องไปไหนเลย ทุกอย่างได้เจอใน TikTok แล้ว คุณชายุน 90 ได้กล่าวว่า สาบานเลยว่ากรุงเทพสวยมากจริง ๆ คุณอัลไมระมิสุ04 ได้กล่าวว่า ประเทศในฝันของฉัน คุณเมอร์ซี่ได้กล่าวว่า คิดถึง dinner cruise ที่เจ้าพระยามาก จริง ๆ กรุงเทพคือรักแรกทำให้คิดถึงตลอด คุณเมลได้กล่าวว่า เที่ยวกันตลอดเลย แล้วฉันล่ะ เมื่อไหร่จะได้ไป คุณเชลลินได้กล่าวว่า เฮ้ย ฉันเคยไปมาแล้ว สวยมากจริง ๆ เลย อยากไปอีก ขอให้โชคติดถึงพวกคุณ คุณโรได้กล่าวว่า ฉันชอบส่วนอาคารมาก ดูหรูแบบ old money อยากรวยเร็วๆ คุณยูลิไซอียานีได้กล่าวว่า ไอคอนสยามเป็นหนึ่งใน wish list ของฉัน ช่วยอธิษฐานให้ฉันได้ไปกรุงเทพด้วย คุณดัวบาลา 11 ได้กล่าวว่า ลังเลว่าจะไปเวียดนามก่อน หรือกรุงเทพดี คุณคิวทูออคูพรีอีทได้กล่าวว่า เป็นหนึ่งในประเทศที่ฉันจะกลับไปอีก ไปครั้งเดียวไม่เคยพอ คุณตันติเมตาได้กล่าวว่า ขอให้ปีหน้าฉันได้ไปกรุงเทพ และเจอวินเมตาวิน คุณ IIUU ได้กล่าวว่า ร้องไห้สะอึกสะอื้นบนรถบัสตอนกลับอินโด เหมือนคนบ้า โชคดีไม่มีใครเห็น คุณปุยได้กล่าวว่า ทุกครั้งที่เห็นคนไปกรุงเทพ ฉันจะอธิษฐานเสมอ สักวันหนึ่งอยากเป็นแบบเขา คุณฟริสกาได้กล่าวว่า นี่คือหนึ่งในคำอธิษฐานที่ฉันจริงจังมาก คุณอินได้กล่าวว่า พี่ชวนฉันไปด้วยได้ไหม ถึงให้ฉันแบกกระเป๋าก็ยอม คุณคิงรูดาวได้กล่าวว่า อยากไปด้วย ถ้าได้มาที่นี่คงเป็นวันที่มีความสุขมาก โดยเฉพาะกับคนที่รัก เป็นความฝันเลย คุณอินดะสิตภุได้กล่าวว่า อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตนะ ขอให้ฉันได้ไป คุณแคนได้กล่าวว่า ปีนี้ไปมาแล้ว หวังว่าปีต่อๆไปจะได้ไปอีก คุณแดได้กล่าวว่า หวังว่าสักวันฉันจะได้ไปบ้าง คุณฮริยะเรยา 12 ได้กล่าวว่า เมื่อไหร่ประเทศเราจะสวยแบบนี้บ้าง คุณคิยุได้กล่าวว่า จากบางซื่อใกล้ไหมอยากไป คุณสุขะหุจันได้กล่าวว่า อยากไปงาน Songkran มาก คุณอิมาได้กล่าวว่า อิจฉามากอยากไปจริง ๆ คุณซิตราได้กล่าวว่า เมษายนจะไปกรุงเทพแล้ว คุณเมโลดี้ได้กล่าวว่า สงสัยปีหน้าคงจะได้ไป คุณวิโดราได้กล่าวว่า อยากพาแม่มาที่นี่ คุณโยลันดาได้กล่าวว่า เงิน100,000พอไหม คุณดอนส์ได้กล่าวว่า เคยขึ้นเรือแล้ว คุ้มมาก คุณเลิฟลี่แอนจาฮาได้กล่าวว่า อยากไปไอคอนสยามเหมือนกัน คุณเอลฟริดาฮาเดอร์ได้กล่าวว่า อยากไปกรุงเทพเหมือนกัน คุณบอสมูดากาทุได้กล่าวว่า มาที่นี่ครั้งเดียวไม่เคยพอจริงๆ คุณเซาสิตตอมปุนได้กล่าวว่า ฉันเคยมาที่นี่หลายรอบ แต่พอดูวิดีโอคนอื่นก็ยังอยากมาอีก คุณสเคปได้กล่าวว่า ถ้าฉันมีเงินเยอะก็คงได้เที่ยวแบบนี้เหมือนกัน คุณเฟภรรยามาลิสอนได้กล่าวว่า ไปมาแล้ว3ครั้ง อาหารอร่อยมาก แต่ทั้งหมดอยู่ในความฝัน คุณเซตได้กล่าวว่า ที่นี่คือ plan ที่ฉันวางไว้ปีหน้า แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไป คุณ user 3421341067ได้กล่าวว่า อยากไปกรุงเทพเหมือนกัน แต่ไม่มีเงินและเวลา คุณทิสะชูผกได้กล่าวว่า เคยมาแล้วและมันสวยจริงๆ คุณริสนาเอลวินามานุรงค์ได้กล่าวว่า มันสวยขนาดนั้นจริงๆ คุณยันนัวได้กล่าวว่า เป็นความฝันมาก อยากไปและอยากนั่งรถตุกๆ คุณอีเคยองบีอาเสียเกียนได้กล่าวว่า อาหารที่ไทยก็อร่อยมาก คุณแองเจเลียจูก้าได้กล่าวว่า คิดถึงกรุงเทพมาก คุณซาวาโตเร่ได้กล่าวว่า กุมภาพันธ์ฉันจะไปกรุงเทพแต่ไม่มีเพื่อนร่วมทริป คุณ NTH ได้กล่าวว่า หวังว่าปีหน้าจะได้มาที่นี่ คุณ Clock Out ได้กล่าวว่า สักวันหนึ่งฉันจะพาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่ คุณวีได้กล่าวว่า plan ปีหน้าเลยพี่ฝากอธิษฐานให้ด้วย คุณดอทฟิชได้กล่าวว่า ประเทศในฝันของฉัน หวังว่าปีหน้าจะได้มา จะเริ่มเก็บเงินแล้ว เห็นไหมคะว่าประเทศไทยของเรามีความสวยงามและเสน่ห์ที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม อาหาร ผู้คน หรือสถานที่ท่องเที่ยว ทุกอย่างล้วนสร้างความประทับใจ และเติมเต็มความฝันให้กับผู้มาเยือนได้เสมอ และนี่คือทั้งหมดสำหรับคลิป จากฝันสู่จริง อินโดนีเซียตะลึงกรุงเทพเปลี่ยนชีวิตในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai to World ของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ และมุมมองที่น่าสนใจจากทั่วโลกที่มีต่อประเทศไทยของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ